I get a feeling there's gonna be a riot.
I don't read the newspapers because they all have ugly prints.
เฮ้ยไอ้โอ๊ตเงินที่ยืมไปเมื่อไหร่จะจ่ายวะรอบที่แล้วมึงก็ไม่ยอม
ไอ้เป็นไงบ้างทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Cringe Game โดยทุกคนที่ผ่านเกมนี้จะได้รับเงินล้าน เอาล่ะงั้นมาเริ่มเกมแรกกันเลย เอาล่ะมาเริ่มเกมที่หนึ่งกัน เฮ้ยเป็นเพลงนี้ เอาล่ะ โดยกฎของเกมนี้มีว่าผู้เล่นจะสามารถเดินได้ ถ้าหากเพลงยังเปิดอยู่ แต่ถ้าหากเพลงถูกปิด ผู้เล่นจะไม่สามารถเดินได้ แต่ถ้าผู้เล่นฝืนที่จะเดิน ผู้เล่นจะถูกคัดออกจากเกมนี้โดยทันที งั้นเอาล่ะ มาเริ่มกันเลย
둥글게 둥글게.
ผู้เล่นสิริพลถูกคัดออก
둥글게 둥글게 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
ยินดีด้วยผู้เล่นปกรณ์เกียรติ ผู้เล่นปานวัฒน์และผู้เล่นนันทวัฒน์ได้ผ่านเกมที่หนึ่งแล้ว เกมต่อไปเกม Tic Tac Toe หรือ เอ็ก โอ ถ้าผู้เล่นชนะผู้คุม ผู้เล่นจะผ่านเกมนี้ แต่ถ้าแพ้จะถูกคัดออกในทันที เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ผู้เล่นปานวัฒน์ได้ผ่านเกมที่สองแล้ว ผู้เล่นปกรณ์เกียรติได้ผ่านเกมที่สองแล้ว และผู้เล่นนันทวัฒน์ได้ผ่านเกมที่สองแล้ว เอาล่ะ เกมที่สามเกมกินไอติม เกมง่ายๆ เพียงแค่คุณกินไอติมหมด คุณก็จะผ่านเกมนี้ แต่ถ้าคุณไม่กินต่อ คุณถูกคัดออกทันที เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ผู้เล่นรัฐวัฒน์ได้ผ่านเกมที่สามแล้ว ผู้เล่นปกรณ์เกียรติถูกคัดออก
ไอทีมกู
ผู้เล่นปานวัฒน์ได้ผ่านเกมที่สามแล้ว ยินดีทั้งสองคนด้วย พวกคุณทั้งสองได้ผ่านเกมสุดท้ายแล้ว
เหลือสองคนแล้วเพื่อน ทำไงดีวะ ไอ้โอ๊ตแล้วมึงยิงกูทำไมเนี่ย
เอ้าก็มึงจะเอาซ่อมมาแทงกู
กูจะไปแทงผู้คุ้ม อือ
โอเคกล้องพร้อมนักแสดงพร้อม เอาเลย มองซ้ายขวา ปึ๊บ เอาเลย เออและดึงเลยดึงเลยดึงเลย เล่นอะไร จ้า เล่นอะไร ขอโทษนะครับ มันไวไปครับ
ไปไป